อ่ะเล่นรอได้เปล่า
ไม่รอเลย ใครไม่มาก็ 2 ทุ่มแล้ว
ไปดิ
เอ๊ะเดี๋ยว
Impostor 2เลยเหรอ
เดี๋ยว impostor 2
ใช่ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปาดแปด
ไม่ได้ปา <laughs> เดี๋ยวปรับเวลา
ตัวก็จบแล้วเนี่ย
เดี๋ยวนะ ปรับเวลาค่าอย่างครับ
ปรับแล้วครับ10 วิครับ
เอ๊ะ
น้อง
อะไรวะเนี่ย
นี่ว่าน้องหมุย นี่ว่าน้องหมุย
คือทุกคนอยู่ด้วยกันหมดตั้งแต่แรกแล้วอะ
นี่ว่าน้องหมุย
เอ๊ะเอ๊ะสี
ไม่พูดอะไรหรอกนะ
สีอะไรล่ะครับ
ตั้งแต่ต้นเกมอะมันมีทั้งหมดอยู่สี่คนที่อยู่ด้วยกันมาโดยตลอด
ไม่อย่างนี้ก็แพ้ดิโอ ยืนตรงนี้เกมอย่างนี้
คือผมโคตรงงอยู่ๆทุกคนก็ตามกันมาก็
น่าเกลียดที่สุด
โหวตตัวเอง
น่าเกลียดที่สุด
บ๊ายบาย
จะเล่นยังไง
ผมไม่รู้ว่ามีกี่คนแต่ว่ารวมกันหมดเลย เออได้นะ กดเลยเพื่อน อะไรไปเลย
สีเหลืองนี่ใครอ่ะ
เหลืองคือ
น้องฉัน เจเจพูดสิเจเจ
ว่าไงครับ
เออคนละเจกับไอเจนั่นนะ
คนตายคนเดิมอีกแล้ว
คือคนพืชนี่คือโดนเล็งหัวแน่นอนอะแบบมึงน่าจะไปอยู่ที่ที่แบบโดนคนฆ่าง่ายคือ แต่ว่า คือกูไม่สงสารใครเลยกูสงสารไอ้พืชคนเดียวตอนเนี้ย
เดี๋ยวห้องไฟ
ยังไม่ทันได้เล่นเลย จะสอบที่ไหนอะครับ
ห้องไฟครับ
ไฟ
มันอาจจะฆ่าเองก็ได้
ห้องแก้ไฟอ่ะ
แก้ไฟ
ใช่ใช่
คนที่เหลือครับ
skip
ผมอยู่ cafeteria ครับ
ผมอยู่ห้องไฟเอ้ยไม่ใช่ผมอยู่ห้องพยาบาลครับ
skip ก่อน เอา
เอาคนรายงานเมื่อกี้คือไปแล้วเหรอ
เอา
โดนปิดปาก
เอา
โอ้
เขาต้องเห็นอะไรบางอย่างแน่เลย
คือผมเห็น อยู่ห้องออกซิเจนนานนานมากๆเลยผมก็เลยสงสัยผมก็เลยเดินไปตบเอ้ยเดินไป report ศพ <coughs> ผมอะอยู่ที่ห้องแอดมิน
ใครนะ คนคนเห็นนานมากคนก็เลยเดินไป
ว้าว
report ศพเดี๋ยวก่อนนะทำไมดูแปลกๆอะ
เอ๊ะ
ผมอยู่ห้องแอดมิน
เอ๊ะ
ผมอยู่แอดมินอยู่
ไม่ใช่
ผม
นะ
ผมดูแอดมิน เออจบแล้วจบแล้ว <laughs> bye bye
โอ๊ย เหลือเราสองคนอะ
ไงฟ้า
ไม่เชื่อใจ
ไง
มึงอยู่กับกูมาตลอด
ฟ้า
เอาเวลาไหนไปฆ่า
ชั่วช้า
ผม
เวลาไหนไปฆ่า
อะไรนะหนม โทษโทษ
เอาเวลาไหนไปฆ่าครับ
ฮะผมเหรอ อ๋อตอนแรกอะตัดไฟ
ใช่
ดักคน ถ้ามาคนเดียวงาบเลยแล้วก็เดินลงท่อไปเลย ผมขอโทษครับคุณสีเขียว
ว่าไงจ๊ะ
มาที่สุดฟ้า
ส่วนอีกคน
ทำไมหรอ
ผมก็เห็นเขาอยู่คนเดียว
ไม่ฆ่าใครเลยเหรอ
รอบๆนั้นไม่มีใครก็แทะเหมือนกัน
ไม่ฆ่าใครเลยเหรอ
ซื้อใจไง
มึงไม่ฆ่าใครเลยเหรอ
ซื้อใจไง
อยู่กับกูมาตลอดแต่มึงไม่ฆ่าใครเลยเหรอ
ใช่
นิสัยไม่ดีเลย
นี่เดี๋ยวนี้เขามาเซียนนะ
นั่นสิครับ เพราะว่ารอบก่อนนี่ผมเล่นยังโง่ๆอยู่เลย
ซื้อใจซื้อใจ
ไม่กดไปจัง
ฮะ
อีหยังครับนี่
Kill green first for content
กันแม็กกันด้วยนะคะทุกคน
พืดพืดเขาบอกว่าฆ่ามึงเพื่อคอนเทนต์ว่ะ
อืม
เขาบอกฆ่ามึงเพื่อคอนเทนต์ว่ะ
มึงนี่มึง
ได้ได้ได้
ไม่ได้ปั่นนะเว้ยแต่เขาบอกว่าเขาฆ่ามึงเพื่อคอนเทนต์
กูโดนทำร้ายตลอดเลย
ใครฆ่าขนุนฉัน
ใครวะ
ขนุน
ฉันกำลัง
อยู่ไหนอ่ะ
ศพอยู่ตรงห้องไฟฟ้า
ห้องไฟ สเต็ปห้องไฟ
กำลังเดินหมุนๆอยู่
ผมอยู่กับฟ้าใช่ปะ
แล้วก็อยู่ดี
แปดเรดแปดเรดว่ะ
ผมอยู่กับสีขาวอยู่ตรงห้องแอดมิน
ผมไม่ได้ฆ่า
ผมอยู่ตรงขวาล่างอะ
สี่คนอ่ะ
มันบวชทำเร็วจังอ่ะ
ใครอยู่กับสีขาวนะสีอะไรอยู่กับสีขาวนะ
ทำไมทามโบสเร็วจัง
สีดำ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 อยู่กับสี
ทำ โหวตมันเร็วจังอะทำไมท้ามันโหวตเร็วจังอะ
ขาว
จะคีย์บอร์ดไปครับ
มาทำไมโบวชเราอะใส่นัวกันเหรอ
น้องมุย
ทำไมโดนนัว
เป็นธรรมชาติ
ช่วยกดช้ากว่านี้อีกหน่อยไม่ได้อะ
ใคร
กูเกือบจะสำเร็จ quest แล้วอะ
เฮ้ยเฮ้ยกดช้ากว่านี้อีกหน่อยใช่หรือเปล่า
ใช่เสร็จแล้วนะจ๊ะ
ทำ quest จริงหรือเปล่าหรือว่าจะได้ฆ่าค
คือมันกำลังจะสำเร็จแล้ว
น
แล้วมันเป็น quest สุดท้ายของผม
ใครเหลือ quest
ไม่จริงไม่จริง เชื่อถือไม่ได้ เชื่อถือไม่ได้ใช่หรือ
มึงพูดไปว่ากูทำ quest มาโดยตลอด
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใคร
แทรกหรือเปล่า
ใครกด
ผม
ผมเป็นคนกด ผมจะถามว่าใครเหลือ quest บ้าง จะได้ไปด้วย
ผม quest เสร็จแล้วนะ
เวลาให้พูดเวลาให้พูดมันแป๊บเดียว นี่ยังไม่เสร็จ
ใครโหวตอ่ะ
กูอีกแล้วเหรอ ตา
อีก
ร้าย
มุยคุงน่าสงสัยแล้วจริงแอบ
โดน นัวฝาก
มุยคุงแอบตามหลังเราอ่ะมุยคุง
ไอ้
บายบาย
จริงวันนี้ผมจะเดินทางไปถึงห้องทำ quest ไหมเนี่ย
คือแบบ
เฮ้ย
ไม่เสร็จ
เออให้ผมไปเถอะ
เฮ้ย impostor เหลือคนเดียวแล้ว
เมื่อกี้
สบายใจหมดไปเลย
เหลือใครที่ทำ quest บ้าง
นี่ว่าสีขาวหรือเปล่าเพราะตอนนั้นที่สีดำบอกว่าอยู่กับสีขาวอ่ะ สีดำบอกว่าอยู่กับสีขาวอ่ะตอนพูดกันตอนแรกอ่ะ
อันนี้
คือตอนเนี้ยใครเหลือ quest บ้างครับใครเหลือ quest บ้างทำ quest ให้เสร็จเนี่ยทีเดียวจบ
quest เสร็จแล้ว
หนูยังไม่เสร็จหนูยังไม่เสร็จ
ก็ยังไม่เสร็จให้ผมได้ทำ quest ปล่อยผมไปให้ผมทำ quest
ตามสีเหลืองก่อนแล้วกัน
เฮ้ยสุดยอด เอ๊ะ
ต่อตา
ต้นพืชครุนว่ะ
เดี๋ยวนะ
ต่อหน้าต่อตา
ใครเหรอ
อ้าวมึงเห็นใคร
เออกูไม่เห็นใครอ่ะแต่กูเห็นศพต่อหน้าต่อตาสีแดงอยู่
อ๋อผมเห็นผมเห็น ผมเห็นตัวเองผมเห็นตัวเองกำลังฆ่าสีเขียว
ใช่คือแบบสีแดงแบบคืออยู่ๆก็วาร์ปไปตรงศพสีเขียว
เฮ้ย
เป็นน่องไก่วืบเข้าให้
เขาเฉลยเหรอหรือว่าไงหรือ
ไม่ไงคือผมดูแล้วอะ มันไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นโยนไปเลย
อ๋อ
มอบมอบ
ขาดนะ
ก็มันไม่ได้แล้วอะคนเหลือตั้งกี่คนสี่คนห้าคน
มอบตัวไปซะ ไปนะ แล้วทำไมคนถึงเลือกฆ่าคนพืชวะ ทำไมคนถึงเลือกฆ่าคนพืชเป็นคนสุดท้ายวะ
ไม่ได้แค้นอะไรใดๆใช่ไหม
คือวิญญาณคนพืชแม่งโหยหวนแล้วตอนเนี้ยทำไมต้องกูอีกแล้ววะ
เพื่อนทำไมนายโดนเพ่งเล็งกับเพื่อน
ทำไมเป็นกูตลอดเลยวะ
ไม่ ไม่ ผมกดไปเลย แล้วมันโดนคนนั้นพอดี
กดแคว
บังเอิญล้วน
แม่งเดินกันมาห้าคนปาดกูคนเดียว
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เพื่อนเราเสียงสวยวะเสียงอ่อนเสียงหวาน
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
อี ตอนนี้งงเสียงคนไปหมดละค่ะ
ทำไมล่ะ ทำไม
เสียงผมใช่ไหมเนี่ย ผู้บริโภคต้องหลั่งน้ำตาตอนนี้
เสียงกูแบบไม่ดีตรงไหน
กดเลย
เดี๋ยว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 ปิดไอ้นี่ด้วย เวลาโหวตอ่ะ ให้ไม่รู้ว่าใคร
เดี๋ยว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 
impostor
แล้ว ไม่ทันแล้วไปแล้ว หิวน้ำอย่างนั้นเหรอ
Wait a minute
หิวน้ำเหรอ
เปล่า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 ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใจเย็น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 
หิวน้ำอย่างนั้นเหรอ
น้ำอ่ะหิวน้ำ
ไม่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 
หิวน้ำอย่างนั้นเหรอ
หิวน้ำ
หิวน้ำใช่ไหม
เดี๋ยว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 โอ้โหไม่ให้โอกาสกันเลยเหรอ ผมก็ดี
มีอะไรพูดมาครับ
ผมแค่จะบอกว่าผมเล่นโอสุค้างไว้
อ๋อ
ถ้า
ใช่เปล่าใช่เปล่า
ผมอยากให้คุณไปเล่นโอสุต่อไง
เราจะ skip โหวตไปทำ quest โอ้โห
เต็มกราฟเต็มกราฟ
น่าสงสารจัง
ทำ quest หมดแล้วบ้างอะ
ผมทำ quest หมดแล้วครับ
ทำหมดแล้วนะ
quest หมดแล้วครับ
ผมเหลืออีกอันเดียว
สีขาวกับคนที่ชื่อว่าเค อันนี้
ผมเหลืออีกอันเดียว
crewmate แน่นอน crewmate แน่นอนเขาสแกนต่อหน้าผมแล้วก็อีกคน
โอเค
อีกคนตอน
ผมทำ quest เสร็จแล้ว
quest มันขึ้น ผมมั่นใจ
มันเหลือใครสักคนหนึ่งอะที่ยังไม่ได้ทำ quest อะเพราะว่ามันยังไม่เต็ม
น่าจะสักสองคนใครบ้าง
ผมทำหมดแล้ว
ผมทำหมดแล้ว
หมดแล้วเหมือนกันก็เลยเดินว่อนอยู่
ผมเห็นเต็มสองตา
เห็นใคร
ผมเห็นเต็มสอง
ชัดเลย
ชัด
เห็นอะไร
ครับ
เห็นใคร
ใช่ครับ
เมื่อกี้ใครอ่ะ
ไอ้ฆาตกร
แน่ใจเหรอฟ้าไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้นฟ้าอยู่กับกูมาตลอดนะเว้ย
วิ่งมาแท้ต่อหน้าผมเลยนะ
นี่วิ่งไปกับ
ไม่เหรอตอนนั้นมันปิดไฟอ่ะคุณเห็นได้ยังไงว่าฟ้าทำ
นี่ยังไม่เห็นอะไรเลยนี่ยังมืดอยู่เลย
ข้างๆผม
ยืนอยู่กับผมตลอด
คุณสีเขียวคุณเห็นไหม
นี่วิ่งไปกับสีเหลืองตลอดเลยสีเหลือง
สีเขียวเห็นไหมครับเห็นไหม
ใครอ่ะ
เอ้า
ใครไม่รู้
ว่าไม่ใช่แล้วไฟมัน
ผมเห็น
ว่ามีการนัวว่ะ
ผมเห็นเต็มสองตา เอ้าผมอยู่ข้างๆเขาจะไม่เห็นได้ไงอ่ะ
เดี๋ยว quest ใครบ้าง เดี๋ยว quest ใครบ้าง
ผมตามคุณเคกันแล้วกัน เอ้า